นี่ก็กินกล้วย นี่ก็กินกล้วย นั่นก็กินกล้วย เคยสังเกตไหมคะ ว่าทำไมนักวิ่งหลายๆคนต้องกินกล้วยระหว่างเวลาที่แข่งขัน กล้วยมีประโยชน์ต่อนักวิ่งยังไง เดี๋ยวเรามาติดตามกันค่ะ แต่ตอนนี้กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามให้ออยก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับออย ยานวีคุปตาเวทิน กับรายการ Health Me Up ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องกล้วยๆค่ะ กล้วยเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่ฮิตมากๆเลยนะคะ ในหมู่นักวิ่ง เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าทำไมนักวิ่งเขาถึงชอบกินค่ะ กล้วยผลไม้ที่คนไทยรู้จักและนิยมรับประทานกันมานาน ซึ่งกล้วยนั้นมีสารอาหารดีๆ มากมายเลยนะคะ และยังเป็นส่วนช่วยเสริมสร้างสุขภาพให้แก่ร่างกาย กล้วยจึงเหมาะกับนักวิ่งค่ะ เพื่อทดแทนพลังงานที่ร่างกายสูญเสียไป โดยเฉพาะกล้วยหอมนะคะ ซึ่งในกล้วยนั้นยังอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคาร์โบไฮเดรต วิตามิน B6 โพแทสเซียม และแมกนีเซียมค่ะ ซึ่งสารอาหารที่อยู่ในกล้วยเนี่ยนะคะ ช่วยส่งผลดีต่อนักวิ่งมากๆเลยค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ กล้วยให้พลังงาน ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าในกล้วยเป็นผลไม้ที่มีคาร์โบไฮเดรตสูงค่ะ เพราะว่ากล้วยหนึ่งผลจะมีน้ำตาลเป็นส่วนประกอบ ซึ่งเป็นน้ำตาลตามธรรมชาติที่สามารถดูดซึมเข้าสู่เลือดได้อย่างรวดเร็วค่ะทำให้นักวิ่งสามารถใช้พลังงานจากน้ำตาลจากกล้วยได้ทันทีหลังจากที่กินเข้าไปค่ะ 2. กล้วยส่งผลให้ร่างกายสามารถปรับระดับน้ำตาลในเลือดที่ต่ำให้กลับมาอยู่ที่คงที่ได้ค่ะ เพราะว่าในขณะที่เราวิ่งนั้นนะคะ ร่างกายจะเผาผลาญคาร์โบไฮเดรตที่เก็บเอาไว้ก่อน แล้วจึงเผาผลาญไขมันในร่างกายที่สะสมไว้เพื่อรักษาพลังงานที่คุณต้องการค่ะ เมื่อวิ่งไปในระยะเวลานาน จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดลงค่ะ แล้วก็น้ำตาลในกล้วยนะคะ จะช่วยสร้างความสมดุลให้กับร่างกายขณะวิ่งได้เป็นอย่างดีค่ะ เพราะว่าเมื่อกินกล้วยเข้าไปแล้วนะคะ จะช่วยปรับระดับน้ำตาลในเลือดที่ต่ำลงให้คืนกลับขึ้นมาอยู่ในจุดปกติได้ค่ะ เพราะภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำนั้นเป็นสาเหตุที่ทำให้นักวิ่งเกิดอาการหน้ามืด แล้วก็จะเป็นลมได้นะคะ ในระหว่างที่วิ่งค่ะ 3. คาร์โบไฮเดรตในกล้วยย่อยง่ายค่ะ กินแล้วไม่จุกระหว่างที่วิ่งนะคะ เพราะว่ากล้วยเป็นผลไม้ที่มีคาร์โบไฮเดรตซึ่งนอกจากจะเป็นพลังงานที่ช่วยให้ร่างกายมีแรงมากแล้วนะคะ ยังเป็นแป้งประเภทที่ย่อยง่ายด้วยค่ะ ร่างกายดูดซึมได้เร็วทำให้กินกล้วยแล้วไม่รู้สึกจุกแน่นท้องในระหว่างที่วิ่งนั่นเองค่ะ 4. ป้องกันการเกิดตะคริวต่อร่างกายค่ะ ในกล้วยมีแมกนีเซียมที่มีคุณสมบัติช่วยป้องกันตะคริวได้ดีนะคะ ในขณะที่เราวิ่งเนี่ยร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนออกมาทำให้กล้ามเนื้อของเราหดเกร็งค่ะ และเมื่อกล้ามเนื้อของเราคลายตัวก็ต้องการแมกนีเซียมช่วยสลับกันไปค่ะ การสูญเสียแมกนีเซียมไปกับเหงื่อจำนวนมาก อาจเป็นสาเหตุทำให้เราเกิดตะคริวได้นะคะ แมกนีเซียมในกล้วยนี่เองที่เป็นตัวช่วยลดอาการเกร็งของกล้ามเนื้อทำให้ไม่เกิดตะคริวในขณะวิ่งนั่นเองค่ะ 5. ช่วยควบคุมอัตราการเต้นของหัวใจค่ะ ในกล้วยนั้นมีแร่ธาตุสำคัญอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือโพแทสเซียมค่ะ มีคุณสมบัติที่ช่วยให้หัวใจของเราเต้นได้ปกติ กล้ามเนื้อของเราทำงานได้ปกติค่ะ ซึ่งนักวิ่งต้องใช้พลังงานมากนะคะ ร่างกายจะขับโพแทสเซียมออกมาทางเหงื่อค่ะ ส่งผลให้เกิดภาวะโพแทสเซียมต่ำอาจมีอาการหน้ามืดจะเป็นลม หรือว่าหายใจลำบากได้นะคะ การกินกล้วยเนี่ยจะช่วยปรับสมดุลของระดับโพแทสเซียมของร่างกายให้กลับมาอยู่ในจุดสมดุลเดิมค่ะ และการกินกล้วยให้เหมาะสมต้องกินตอนไหนคะ ตอนก่อนวิ่ง ระหว่างวิ่ง หรือว่าหลังวิ่ง ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ การกินกล้วยก่อนวิ่งค่ะ อย่างที่ทราบกันดีนะคะ ว่ากล้วยเป็นผลไม้ที่มีคาร์โบไฮเดรตค่ะ เป็นผลไม้ที่ให้พลังงานสูง การกินกล้วยก่อนวิ่งจะช่วยในเรื่องของการสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายค่ะ ลดการเกร็งของกล้ามเนื้อ แล้วก็ป้องกันการเกิดตะคริวด้วยค่ะ ช่วยควบคุมอัตราการเต้นของหัวใจให้อยู่ในระดับปกติ และยังช่วยป้องกันอาการหน้ามืดคล้ายจะเป็นลมระหว่างวิ่งได้อีกด้วยนะคะ ซึ่งแนะนำให้ควรกินให้ห่างจากการวิ่งสัก 1 ชั่วโมงค่ะ การกินกล้วยระหว่างวิ่งค่ะ กล้วยให้พลังงานสูงสามารถพกติดตัวเอาไว้กินสำหรับการวิ่งระยะไกลค่ะ เพราะว่าเมื่อรู้สึกว่าร่างกายกำลังเหนื่อยล้าหรือว่าหมดแรงก็สามารถที่จะหยิบกล้วยขึ้นมากินได้เลยนะคะ เพื่อชดเชยพลังงานที่เสียไปค่ะ แต่ว่าควรกินในปริมาณที่ไม่เกิน 30 กรัมนะคะ การกินกล้วยหลังวิ่งค่ะ สังเกตไหมคะว่าในรายการวิ่งส่วนใหญ่จะแจกกล้วยให้กับนักวิ่งหลังจากที่เข้าเส้นชัยแล้วค่ะ เพราะว่าหลังจากวิ่งเสร็จนะคะ ร่างกายจะสูญเสียพลังงานไปจำนวนมากค่ะทำให้ต้องได้รับพลังงานชดเชยเข้าไปในปริมาณที่เหมาะสม และการกินกล้วยจะช่วยฟื้นฟูร่างกายจากความอ่อนแรง เมื่อยล้ามาเป็นระยะเวลานานนะคะ ซึ่งร่างกายต้องการสารอาหารที่สามารถดูดซึมไปใช้งานได้อย่างรวดเร็วค่ะ ทีนี้เพื่อนๆเข้าใจแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าการกินกล้วยไม่ว่าจะเป็นก่อนวิ่ง ระหว่างวิ่ง หรือว่าหลังวิ่ง ล้วนแล้วแต่มีความสำคัญทั้งนั้นนะคะ แต่เราควรจะเลือกกินในเวลาและก็ปริมาณที่เหมาะสมค่ะ ไม่ใช่ว่าก่อนวิ่งรีบอัดกล้วยอัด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 เข้าไปเยอะๆ ไม่ได้นะคะ เพราะว่ารับรองว่าเพื่อนๆอาจจะเกิดอาการจุกเสียดแน่นท้องอย่างแน่นอนค่ะ หรือว่าหลังวิ่งรีบกินกล้วยเข้าไปเยอะๆ แบบนั้นจะทำให้ร่างกายเสียสมดุลได้นะคะ ดังนั้นการกินกล้วยจึงมีประโยชน์ต่อนักวิ่งมากนะคะ แต่ว่าเราควรที่จะกินกล้วยควบคู่ไปกับอาหารชนิดอื่นๆ ร่วมด้วยนะคะ โดยกินพร้อมกับอาหารที่มีประโยชน์ให้ครบทั้ง 5 หมู่นะคะ แล้วเราเน้นโปรตีนเป็นหลักค่ะ เพื่อช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ แล้วก็ยังทำให้กล้ามเนื้อของเราแข็งแรงยิ่งขึ้นด้วยค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้พละกำลังที่อึดทน ช่วยทำให้เราวิ่งได้ระยะไกลมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ แล้วกลับมาพบกับสาระสุขภาพดีๆ ในรายการสุขภาพดีชีวิตดี Health Me Up กับออยได้ใหม่ในเทปหน้านะคะ วันนี้ขอตัวไปวิ่งก่อนนะคะ